ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถสุดแกร่งรุ่นล่าสุดจาก Isuzu ประจำปี 2026 นั่นคือ Isuzu Trump Steel Runner โฉมใหม่หมดจดรถกระบะรุ่นนี้ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกยานยนต์ ด้วยนิยามใหม่ของรถกระบะทั้งในด้านความแข็งแกร่งดีไซน์และสมรรถนะ Isuzu ได้สร้างชื่อเสียงในด้านการสร้างสรรค์ยานยนต์ที่ผสานความทนทานเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ และ Steel Runner ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการความแข็งแกร่ง ทนทานโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่นและบุคลิกที่ดุดัน Steel Runner สะท้อนถึงการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างพละกำลังและความหรูหรา พร้อมลุยได้ทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด Isuzu Trump Steel Runner ปี 2026 นำเสนอรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ที่ Isuzu นิยามว่าเป็น ความสง่างามแบบ industrial ด้านหน้ารถมีขนาดใหญ่และบึกบึน โดดเด่นด้วยกระจังหน้าเหล็กสีดำสนิท ตกแต่งด้วยโครเมียมอันเป็นเอกลักษณ์ ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL ในตัวตัดกับขอบมุมอย่างเฉียบคมขณะที่กันชนเพิ่มการปกป้องดุจเกราะป้องกัน เส้นสายตัวถังที่ลู่ลมจากด้านหน้าไปด้านหลัง เน้นย้ำถึงความแข็งแกร่งและสมรรถนะ ชื่อ Steel Runner ไม่ได้มีแค่เพื่อความสวยงามเท่านั้น ตัวถังและเฟรมได้รับการเสริมความแข็งแกร่งด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง เพิ่มความแข็งแกร่งและรักษาสมดุลน้ำหนักเพื่อการควบคุมและประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นล้ออลลอยขนาดใหญ่หุ้มด้วยยางออฟโรด ซุ้มล้อที่บานออกและเส้นหลังคาที่โฉบเฉี่ยวเสริมความรู้สึกสปอร์ต ใต้ฝากระโปรง Isuzu ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 3.0 ลิตร ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้มอบแรงบิดและประหยัดน้ำมันอย่างเหนือชั้น ด้วยกำลังกว่า 280 แรงม้าและแรงบิดที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ในระดับเดียวกัน รถกระบะคันนี้จึงสามารถลากจูงบรรทุกและพิชิตได้อย่างไม่ลังเลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูงช่วยให้การสลับโหมดการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวงหรือลุยผ่านภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหิน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับแรงกระแทกที่หนักหน่วงที่สุด ช่วยให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงอย่างเหลือเชื่อ Isuzu ยังมุ่งเน้นการปรับปรุงการลดเสียงรบกวนทำให้ Steel Runner เงียบและนุ่มนวลกว่าที่เคยเป็นมา ภายใน Steel Runner ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV ระดับพรีเมียมมากกว่ารถกระบะที่ทนทาน ห้องโดยสารได้รับการออกแบบด้วยวัสดุสัมผัสนุ่ม เบาะหนังเย็บตะเข็บและตกแต่งด้วยโลหะขัดเงาให้ความรู้สึกหรูหราจุดเด่นของแผงหน้าปัด คือจอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 12 นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ การเชื่อมต่อไร้สายและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัลด้านหลังพวงมาลัยแสดงสถิติการขับขี่แบบเรียลไทม์พร้อมไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่เพิ่มสัมผัสที่ทันสมัยและมีสไตล์ Isuzu ยังไม่ลืมความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ด้วยพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง พื้นที่เก็บของมากมายและเบาะหลังที่ปรับได้เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับผู้โดยสารในการเดินทางไกล เทคโนโลยีและความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญของนวัตกรรมของ Steel Runner รถกระบะรุ่นนี้มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและระบบกล้อง 360 องศา เพื่อให้มั่นใจในการรับรู้รอบคันอย่างเต็มที่ แพ็กเกจช่วยเหลือการขับขี่ออฟโรดใหม่ เพิ่มระบบควบคุมการลงเขาระบบจัดการการยึดเกาะถนน และระบบบล็อกเฟืองท้าย เพื่อการควบคุมสูงสุดในสภาพถนนที่คาดเดาไม่ได้ อีซูซุมุ่งเน้นการผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ดึงดูดทั้งผู้ขับขี่ที่เน้นการทำงานและผู้ที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์ Isuzu Trump Steel Runner ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพละกำลัง ความทนทานและดีไซน์ที่ทันสมัย